สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็ได้มาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงให้กับพี่อเนกนะครับ อยู่บ้านเนินมะเกลือนะครับ หมู่ที่ หก ตำบลท่าหมื่นลาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็อยู่ไม่ห่างจากลุงสุรินทร์นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้ปั๊ม submerse ที่เราลงไปนี่ก็เป็นตัว สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ให้น้ำอยู่ที่ ยี่สิบสอง คิว ส่งสูง เจ็ดสิบ เมตร เป็นระบบ เอ ซี ดี ซี นะครับ ท่อที่เราลงไปเป็นท่อ สอง นิ้วนะครับ เราลงไปทั้งหมด เจ็ด ท่อนนะครับ ก็เท่ากับ ยี่สิบแปด เมตร ระดับน้ำที่เราเจอนะครับ เราเจอที่ สาม ท่อนก็เท่ากับ สิบสอง เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ สอง นิ้วนะครับ ตอนนี้แดดเราใช้แดดร้องนะครับ แต่ท้องฟ้าที่เห็นนะครับ ท้องฟ้าที่เห็นนี่แดดไม่มีนะครับ ครับ แผงเป็นแผงโมโนนะครับ สิบแผงนะครับ เราใช้แสงแดดล้วนนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกัน แผงโมโนที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นแผงโมโน สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ นี่นะครับ ลุงสุรินทร์นะครับ นี่ลูกค้าขาประจำเรานะครับ ตามมาถึงที่เลยนะครับ นี่ลุงสุรินทร์นะครับ ต้องขอขอบคุณมาก นี่นะครับ ตอนนี้เราใช้เป็นระบบ ดี ซี อยู่นะครับ เราใช้แผงอยู่ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ไฟฟ้านะครับ เนี่ย เราใช้เป็นสวิตช์บิดมือนะครับ เราปิดมาก่อนนะครับ เราปิดมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะบิดมาทางไฟฟ้านะครับ นี่ เราบิดมาทางไฟฟ้าแล้วนะครับ พอบิดมาทางไฟฟ้า เดี๋ยวเราก็มายก ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมายกตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็ปิดไป ทีนี้เราก็จะมาใช้เป็นไฟฟ้านะครับ เอาเรายกเลย นี่นะครับ ทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์มือสามารถใช้ได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าแสงแดดไม่มี เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับ เดี๋ยวดูรอบครับ รอบทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อย กว่ารอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันตัวนี้ ยี่สิบสอง คิวนะครับ นี่นะครับ ความแรงที่ได้นะครับ ก็ออกกันแบบเต็มที่แบบสะใจกันไปเลยนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบสอง คิว ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่อยากจะแนะนำลูกค้าที่น้ำดีๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับ น้ำจะออกมาดีมากครับสำหรับตัว ยี่สิบสอง คิว นะครับ ยังไงก็ให้ลูกค้าได้ดูแล้วพิจารณาไว้นะครับ ถ้าน้ำบ่อของท่านดีๆ ตัวนี้เลยนะครับ ตอบโจทย์ท่านได้เลย ทันใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสิโครงสร้างเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ แผ่นโมโนก็จะเป็นดอกสวยๆลายๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ โดยทีมงานช่างร้านมังกรฟ้านะครับผม ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า หก ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด ห้า สอง ห้า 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 นะครับ ติดต่อมาที่ร้านมังกรฟ้าได้ เราก็จะไปติด ให้ท่านทุกที่ทุกตำบลทุก ที่ที่ท่านติดต่อไปนะครับ ทางเราก็จะไปให้เลยนะครับผม สำหรับคลิปดีๆคลิปนี้ก็ขอให้ช่วยแชร์ด้วยนะครับ ติดตามเราได้ที่ YouTube และ Facebook นะครับ พิมพ์ไปที่มังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตามเราได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าเราลุงสุรินทร์แล้วก็ลุงผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ทางพี่อเนกนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนี่นะครับ ที่สนับสนุนสินค้าทางร้านเราสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบคลิปดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงช่วยฝากกดแชร์กดไลค์ทางทีมงานเราด้วยนะครับ ผมและทีมงานทางร้านมังกรฟ้าทุกๆคนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านที่มีอุปการะคุณทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ก็คงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ